ฮัลโหล สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ทางช่องบ่าวอ้วน ชาแนล ก็จะได้เดินทางไปกับช่องยูทูบของบ่าวลีเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ซึ่งว่าทางบ่าวลีก็มีข้าวสารจะไป
มอบให้กับ
มอบให้กับครอบครัวหนึ่งอยู่ที่บ้านมกโซพุ้นแหละ ในขณะนี้พวกเฮาก็ได้เกียมเป็นข้าวสารสองเป๋าเนาะ สองกระสอบ อยู่ท้ายรถเฮานี่แหละ เดี๋ยวนี้ทางทีมงานของเฮาก็จะได้ออกเดินทางไป
เอาไป
เดี๋ยวนี้เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดเฮือนแม่เฒ่าเฮือมแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็จะขึ้นไปถามโอ้ลมเบิ่งว่าเพิ่นจะอยู่บ่อยู่อะ โอ้ อยู่หั่นแท้เนาะ สบายดีแม่เฒ่า
ขออนุญาตเด้อ
ขออนุญาตเด้อแม่เฒ่า เดี๋ยวนี้ลูกอยากมาถามความคิดความเห็นของแม่เดี๋ยวนี้นะ ทางแม่มีความดีใจแนวใดต่อผู้ใหญ่ใจดีที่ FC ของบ่าวลีเนาะ มีน้ำใจศรัทธาทางฝั่งไทยพุ้น เขาฝากเงินมาให้ซื้อข้าวให้แม่เฒ่า แม่เฒ่าดีใจวะ
ดีใจ
ดีใจ เอาขอบใจเพิ่นแหน่
ขอบใจแน่
ขอบใจลูกหลาย
ใจลูกหลายแน่
เดี๋ยวนี้ลูกแม่เฒ่าไปไส
ลูก
ละเฮียนรถไป
เฮียนมันก็ย้อนละลง
โรงเรียน มีลูกผู้ชายเต้ อ๋อ เลิกเรียนแล้วไปหลิ้นเนาะ อ๋อ ซุมื้อซุวันนี่แม่เฒ่าได้เฮ็ดหยังแหน่
เฮ็ดไร่
เฮ็ดไร่
ไร่
อ๋อ เฮ็ดไร่ เฮ็ดไร่หลายบ่ ได้จักเป่าปีหนึ่ง
<coughs> บ่มี ตึกเปื้อนงัวเจ็ดเป่า ไม่ปาระเปื้อลุย
อ๋อ แม่เฒ่าว่าเฮ็ดไร่ปีหนึ่งเนี่ยได้ข้าวเจ็ดเป่า แล้วมีสองคนกิน คือสิบ่กุ้มกินแล้วเนาะ
<coughs>
ข้าวเจ็ดเป่า
ครับ
แล้ว
ละตู้ตู้เพียงละปาปฏิปาปนม
แล้วหมดครอบครัวนี่แม่เฒ่าอยู่จักคนน่ะ
มีแต่สองคน
สองคน อ๋อ
ผัวไปงัดเฮือนอันนี้ออก
เดี๋ยวนี้ผัวบ่กลับมาแล้วติ
บ่ ไปเฮิงเลย
ไปเฮิงแล้ว
ตอนนั้นไปงัดเฮือนเอาฝาพัน
น่าสงสารอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้แน่ ลูก สิขอถามแม่ สมมุติว่าคันมีผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเหลือแม่นี่ แม่ หลักๆ นี่แม่อยากได้หยัง ลองเว้าเบิ่ง
จุดที่เมื่อ จุดที่ จุดที่
เว้าหลักๆ เลย
<coughs> จุดที่เรือ จุดที่เมื่อดังพระอา เห็นพระเรา
อยากได้ไฟ
กวนเป็นรถถีบเองกวนพระมูล
หลักๆ เนาะ เดี๋ยวนี้ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็อยู่ห่างไกลจากบ้านไกลก็ประมาณ 300 เมตร แล้วก็อยู่ติดป่าเด้ ประมาณ 300 เมตรนี่แหละ แล้วก็อยู่ลำพังเพียงแต่สองแม่ลูกเนาะ เดี๋ยวนี้ทางแม่เฒ่าเพิ่น คันมีผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเหลือนะ แม่เฒ่าเพิ่นอยากได้ไฟฟ้า ดึงไฟฟ้ามาเข้าเฮือนว่าซั่นซะ ต้องการแสงสว่าง ต้องการแสงสว่าง เพราะว่าทุกมื้อนี่ก็อยู่มืด ใต้กองไต้อยู่
ให้มันแต่งผ้ากระมูลเวียดน้ำมัน
การไปการมาก็ลำบากแด่ แม่เฒ่าลองพนมมือ นบมือแล้วก็ขอเพิ่น ขอ
แต่เกลครอ
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญอยากบริจาคนะ แม่เฒ่าจะขอเอาไฟฟ้าเข้าเฮือนเนาะ
ครอผู้ใหญ่ที่ใจบุญละอันนี้ เอาขอบใจละ
เออ ผู้ใหญ่ที่ใจบุญก็ขอบใจเด้อ ลูก
แม่เฒ่าเขาก็เป็นคนชนเผ่าแล้วเนาะ เขาเว้าภาษาลาวอะบ่ค่อยแจ้งปานใด บางทีเขาเว้าเป็นรูปแบบ เขาตื่นเต้น ก็คือข้าพเจ้านั่นแหละ เปิดช่องใหม่ เขาก็การอู้การลมการปากการเว้าการจาก็บ่คล่องตัวปานใด อันนี้ก็ได้มานำบ่าวเลียน มาถอดถอนบทเรียนนำช่องของบ่าวเลียน เป็นแนวใดก็ฝากฟังได้ กดไลค์กดแชร์เด้
ช่วยก่อนโอติแน่รถถีบ เองก่อนรถถีบนะ ก่อนยามติรถถีบพากระมูลเวท
ลูกชายจะได้รถถีบ
เออ
เลยจะได้รถถีบขี่ไปโรงเรียน
เออ กับอ้วนโอติปเรือกิแน่ อี
ทีนี้
ก่อนยามรถถีบอยู่ ขี่
แม่เฒ่าอยากได้ไฟฟ้าเข้าเฮือนอันหนึ่ง อันสองมาก็แม่นอยากได้รถถีบมัน หรือว่ามันจักรยานนั่น เอาไว้ให้ลูกชายนี่ขี่ไปโรงเรียน ว่าซั่นซะ เพราะว่าถ้าย่างไปโรงเรียนมันก็ค่อนข้างจะไกลหน่อยหนึ่งเด้ ประมาณ 3-4 กิโลนี่แหละ
เฮียนใน เฮียนตะสู้พารถอึกอยู่ จ้า มาพากะมูลเวทนี่
เอาแล้วนะแม่เฒ่าเนาะ สำหรับอันนี้เดี๋ยวลูกๆ ก็จิขอลาก่อน จิขอกลับ
ขอบใจ
สบายดีแม่เฒ่า
ขอบใจลูกหลานเด้อลูก ขอบใจ
ไอ้หลักๆ ก็คือไฟฟ้า ต่อไฟฟ้าดึงมาเข้าเฮือนนั่นแหละ เดี๋ยวนี้บ่มีไฟฟ้าใช้ แม่เฒ่าอยากได้ไฟฟ้าอัน ว่าเฮือนมันก็อยู่ติดป่าแด่ แล้วก็มันมืด อันสองมาก็จะได้รถถีบมันไว้ให้นาลูกชาย เพื่อขี่ไปโรงเรียน โรงเรียนก็ค่อนข้างจะไกลหน่อยนึง คันถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใด มีน้ำใจศรัทธาอยากช่วยเหลือก็ติดต่อพัวพันมาทางข้าพเจ้าได้เนาะ
ช่องทางการติดต่อก็เฮาจะขึ้นไว้อยู่หน้า
สำหรับช่องทางการติดต่อก็ข้าพเจ้าก็จะได้เอาขึ้นไว้หน้าจอเนาะ อันน่าตึงอันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้เนาะ ไว้คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ ขอขอบใจ